มาสำรวจทางน้ำครับว่าน้ำเยอะแค่ไหน ตอนนี้น้ำกำลังมาถึงที่ ตำบลเมืองยางอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์แล้วครับ เส้นทาง ขับไปได้อยู่นะครับ ผมว่าจะสำรวจ เรื่องน้ำก่อน การสำรวจ ว่ามวลน้ำเข้าถึงไหนแล้ว น้ำท่วม เราจะเข้าไปเรื่อยๆดูว่าจะเข้าไปได้ลึกแค่ไหน ตอนนี้เราเข้ามาถึงโรงสูบน้ำแล้วครับโอ้ โรงสูบน้ำน้ำไม่ท่วม แต่รอบนอกท่วมหมดเลย มีวัวครับมาอยู่บ้านพัก บ้านพักเจ้าหน้าที่ เป็นเส้นทาง นี่ครับเส้นทางครับ นี่ครับวัวควาย โอ้โหเขามาเจอวัวควายอยู่ในนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีครับ ทางก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ น้ำยัง นี่น้ำลดไปนะครับลดไปประมาณสามสิบเซน ก่อนหน้านี้ เกือบถึงพื้นสะพานเลยนะครับ โอ้น้ำสองฝั่งเกือบเสมอกันแล้ว มวลน้ำ นี่นะครับ น้ำเยอะมากเลย สองฝั่งเสมอกันแล้วนะครับเนี่ยเหลือ นิดหนึ่งก็เสมอกันแล้วเนี่ย นี่คือการเดินสำรวจสะพานแล้วครับ เดินแบบเสียวๆแบบระแวงนิดนึง เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำมัน จะมาแรงแค่ไหน ครับสภาพสะพาน รั้วกั้นพังไปข้างหนึ่งแล้ว ไม่กล้าพิงเลย สำรวจไปด้วยครับ น้ำลึกมากนะครับเนี่ย สำรวจเส้นทางน้ำครับ ออกจากนี้ไปก็จะไปที่ ลำปลายมาศนู่นนะครับ น้ำไปเขื่อนลำมาศ ผ่านหนองโดนไปลำมาศ ไปท่วมทางลำปลายมาศอีก แต่ แถวนี้ไม่มีบ้านเรือนเดือดร้อนนะครับมีแต่ พืชสวนไร่นาครับที่เสียหาย เดือดร้อนตรงพืชสวนไร่นาครับบ้านเรือนไม่มี ผู้ประสบภัยบ้านเรือนน้ำท่วม นี่ครับเส้นทางน้ำ ไวมาก ไป แต่ก่อนจะมีคนมาตกเบ็ดประจำครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เดิน ดูบรรยากาศครับ ระยะไกลๆวิวไกลๆ สวยงาม สวยงามสวยงาม โอ้โหเรามาเจอทางออกแล้ว สรุปเขาไม่ได้สูบน้ำนะครับ ไม่มีน้ำไหลสักนิดเลย เขาปล่อยน้ำลงแม่น้ำมูลอย่างเดียวครับ